เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตในเว็บกรมสรรพากร โดยวิธีการแปลงไฟล์อาจจะนำข้อมูลมาจากโปรแกรมบัญชี Express หรือโปรแกรมบัญชีอื่นๆ หรือนำข้อมูลมาจากโปรแกรมเก่าๆของเราเนี่ยค่ะ แล้วเข้ามาแปลงไฟล์ในโปรแกรม Offline rdprep นะคะ พอแปลงไฟล์เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย อัปโหลดขึ้นไปที่เว็บกรมสรรพากรออนไลน์ แล้วมันมี pop-up ขึ้นมาสีแดง อาจจะ pop-up ขึ้นมาว่า เลขผู้เสียภาษีไม่ถูกต้องนะข้อมูลใบหน้าข้อมูลใบแนบไม่ตรงกัน หรือมี pop-up อื่นๆขึ้นมานะคะ ถ้าเดือนก่อนๆเนี่ยเราก็สามารถยื่นแบบได้ตามปกติทุกอย่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไป ให้มาดูในเรื่องของเวอร์ชันในโปรแกรม rdprep นะคะ ทุกครั้งที่สรรพากรเนี่ยอัปเดตโปรแกรม rdprep ขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันจะมีปัญหา pop-up ทุกทีเนาะว่าเราอาจจะใช้เวอร์ชั่นเก่าอยู่แล้วเรามาอัปโหลดขึ้นออนไลน์เนี่ยไม่สามารถยื่นแบบได้ หรือเราอาจจะอัปเดตเวอร์ชันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไฟล์เนี่ยมาแปลงในเวอร์ชันโปรแกรม rdprep ที่เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วแล้วอัปโหลดขึ้นไป มันก็ยัง pop-up สีแดงอยู่ วิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะ อันดับแรกเลยนะคะ ลบของเก่าทิ้งนะ ถ้าอัพเวอร์ชันใหม่แล้วก็ไม่เป็นไรก็ลบใหม่ ล้างใหม่นะคะ แล้วติดตั้งเวอร์ชันใหม่อีกครั้งหนึ่ง พอติดตั้งเสร็จใช่ไหมก็ดึงไฟล์จากโปรแกรมบัญชีหรือโปรแกรมอื่นที่เราจะแปลงไฟล์เนี่ยค่ะ ดึงไฟล์ขึ้นมาใหม่ จากนั้นนะมาตั้งค่า มาตั้งค่าดึงตำแหน่งใหม่ให้ถูกต้อง ดึงตำแหน่งเลขผู้เสียภาษี ดึงตำแหน่งเงินได้ ดึงตำแหน่งภาษีหักให้จ่าย ตรงเนี้ยทำใหม่หมดเลย ทำใหม่ทำใหม่นะคะ จากนั้นก็เซฟบันทึกตามปกติ แล้วอัปโหลดขึ้นไปยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากรเท่านั้นนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอก็คือจะคลี่คลายไปได้ด้วยดี